วันนี้มาเยี่ยมเยียน คุณพี่ป้านาอาที่ทำใบตองส่ง อันนี้นะ
ฉีกก็เป็นโล
วัสดุ ปลอดสารพิษ ลดการใช้
โลละสามบาทวันหนึ่งได้กี่โล
พลาสติก ลดมลภาวะ ลด
แล้วแต่เวลาเหมาอะเหมาเลย
ช่วย ช่วยปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับน่าสนับสนุนนะครับ หลายท่านทานขนม ไม่เคยรู้ว่าก่อนที่จะห่อขนมได้มายังไง มาจากเป็นใบๆอย่างนี้ครับ แล้วพี่ก็นั่งตัดตัดตัดเป็นกระทง ช่วยกันสนับสนุนนะครับ วัสดุอย่างแบบนี้นะครับ วัสดุธรรมชาติ ดูแพ็กเกจจิ้ง ดูความสวยงามของการห่อ โอ้โหสวยงามมากเลยครับ มามาแหล่งที่ทำขนมนะครับ คนชอบมากเลยครับ ต่างประเทศก็ชอบ
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น